เรื่องเที่ยวป่าช้าดูรูปผีบนโกศ คนนี้สวย ถ้าได้ดมคงดี เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณหลังเจ้าของเรื่องและเพื่อนร่วมก๊วนอีกสองคน พวกเขามีกิจกรรมที่หากใครได้ยินเป็นต้องแปลกใจกันทุกคน กิจกรรมที่ว่านั่นคือการเที่ยวชมรูปผี แม้ว่าความจริงแล้ว คุณหลังกับเพื่อนจะไม่เชื่อในเรื่องผีๆสางๆก็ตามที ความหมายของรูปผีที่ว่านี้ก็คือ รูปเล็กๆของคนตายที่มักจะติดอยู่บนโกศเก็บกระดูก หรือตามช่องกำแพงในวัด ซึ่งทุกคนคงคุ้นเคยกันดี เวลาไปทำบุญให้ญาติพี่น้องที่จากไป แต่จะมีสักกี่คนที่จะมีจุดประสงค์ในการรับชมภาพเหล่านั้นเพื่อความเพลิดเพลินเริงใจ เวลาที่กลุ่มของคุณหลังไปวัดใดก็ตาม แต่ละคนก็จะแยกย้ายกันเดินชมไปตามเรื่องราว เดินซอกแซกเข้าไปตามเมรุ ตามโกศที่เรียงรายกันเป็นแถว ราวกับไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์แล้วรับชมภาพศิลปะ พวกเขาไม่เพียงแต่ดูเฉยๆ ยังมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันจากเรื่องราวที่เหลืออยู่ของคนในภาพ เป็นต้นว่า วันชาตะ มรณะ แล้วคุยกันว่า เออ คนนี้อายุสั้นเนอะ เสียตั้งแต่อายุยังน้อยๆ ไม่น่าเลย อย่างนั้นอย่างนี้ กระทั่งวันหนึ่ง ซึ่งพวกเขาก็นัดออกมาทำกิจกรรมสุดพิสดารกันเหมือนทุกที เดียหนึ่งในเพื่อนร่วมก๊วนไปหยุดกึก ก่อนจะยืนจ้องรูปภาพบนโกศหลังหนึ่งอยู่นานสองนาน จนเพื่อนๆนึกสงสัยเลยเดินเข้าไปหา รูปภาพขนาด2 คูณ 4 นิ้ว สีขาวดำที่ถูกฝังอยู่ในปูน แสดงใบหน้าของหญิงสาวคนหนึ่ง คุณหลังเข้าใจแล้วว่าทำไมเพื่อนถึงหยุดยืนดูอยู่นาน เพราะผู้หญิงผมยาวดำขลับในรูปมีใบหน้าสวยมากๆคนหนึ่ง ข้อมูลใต้ภาพแสดงให้เห็นว่า เธอคนนี้เสียตอนยังเป็นวัยรุ่น ปีพศมรณะคือ 2509 อย่างไรก็ตาม จู่ๆเดียก็พูดทักขึ้นมาว่า สวยจริงๆว่ะ ก่อนที่จะเอื้อมมือเข้าไป แล้วใช้นิ้วลูบไล้ที่แก้มของหญิงสาวในรูป คำพูดของเดียฟังดูพิกลขึ้นทุกทีเมื่อเขาบอกต่อว่า คนนี้นะ กรูขอแค่ได้ดมผมสักที กรูก็ยอมทุกอย่างแล้ว ก่อนที่จะทิ้งนามบัตร ซึ่งระบุชื่อที่อยู่ของตัวเอง แม้กระทั่งเบอร์โทรศัพท์ครบไว้มุมหนึ่งของโกศหลังนั้น ราวกับว่าแลกไลน์หรือแลกเฟซกับสาวสวยที่เจอกันโดยบังเอิญในสวนสาธารณะก็ไม่ปาน ตอนนั้นคุณหลังก็ไม่ได้คิดอะไร โดยไม่รู้เลยว่านั่นจะเป็นสาเหตุที่นำพาเรื่องวุ่นวายมาสู่เขาและเพื่อน ในคืนนั้นเอง ขณะที่เดียกำลังพักผ่อนอยู่ในห้องส่วนตัวของตนที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง บนชั้นที่ 4 โดยที่เปิดประตูห้องทิ้งไว้แล้วปิดเพียงประตูเหล็กดัดชั้นใน เพื่อให้เห็นวิวทิวทัศน์ยามค่ำคืนจากระเบียง ระหว่างที่ใช้งานคอมพิวเตอร์อยู่พักหนึ่ง ก็เกิดรู้สึกง่วงขึ้นมาเลยล้มตัวลงนอนบนเตียง ก่อนจะเผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัว จนกระทั่งเขาฝัน เดียฝันว่าตัวเองนั่งอยู่บนเตียงเดียวกันกับเมื่อสักครู่ ก่อนที่จู่ๆจะมีเสียงโทรศัพท์ดังกริ๊งขึ้นในห้อง เขาจึงลุกขึ้นไปรับสาย ทุกอย่างดูสมจริงมาก ราวกับว่านี่ไม่ใช่ความฝัน แต่เขาตื่นอยู่จริงๆ อย่างไรก็ตาม ปลายสายไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นใคร แต่เดียกลับรู้ได้ในทันที สวัสดีค่ะ หนูเองนะ พี่จำได้ไหมคะ จำได้สิ พี่กำลังรออยู่เลย เดียเล่าให้ฟังภายหลังว่า ตัวเองก็แปลกใจไม่น้อย ที่เหมือนจะรู้ตัวว่ากำลังอยู่ในความฝัน แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกดีใจมากพอที่จะไม่ยอมตื่น หนูขอขึ้นมาหาพี่ได้ไหมคะ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ มาสิ ขึ้นมาเลย เดียในความฝันยังไม่วายที่จะตระเตรียมตัวให้พร้อม ทั้งเข้าห้องน้ำล้างหน้าจัดแต่งทรงผม ราวกับว่าเตรียมตัวจะไปออกเดท อย่างไรก็ตาม เธอไม่ปล่อยให้เขารอนานจนเกินไป ในที่สุดก็มีเสียงรองเท้าดังต๊อกแต๊กพร้อมกับกลิ่นหอมพิศวงที่ลอยตามลม มาหยุดที่ประตูหน้าห้อง ทันใดนั้นเองก็มีใบหน้าสวยของสาวน้อยคนหนึ่งชะโงกหน้าเข้ามาดู แต่ก็ไม่มีทีท่าจะเปิดเข้ามา คล้ายกับว่ารอการเชิญเข้าไปข้างในก่อน จากเจ้าของห้อง เดียก็รีบออกบากชักชวนให้เข้ามาทันที ให้หนูเข้ามาได้ใช่ไหมคะ แน่นะคะ ได้สิ น้องเข้ามาเลย คอนโดของเดียมีทั้งหมด 3 ตึก โดยเดียอาศัยอยู่ที่ตึกแรกชั้นที่ 4 แต่ละชั้นก็จะมีอยู่ 8 ห้อง เมื่อเปิดประตูห้องเข้าไปจะเจอกับห้องโถง เมื่อเดินเข้าไปทางขวามือก็จะเป็นห้องนอนและห้องน้ำ เดียเล่าว่า หลังจากกลับห้องมาในคืนนั้น ขณะที่เขากำลังเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่ในห้องโถง สมัยนั้นอินเทอร์เน็ตจะเป็นแบบเชื่อมต่อกับโมเด็ม ซึ่งจะมีเสียงดังเวลาเชื่อมต่อ คนยุคนั้นน่าจะนึกเสียงออกนะคะ เขาเปิดประตูห้องทิ้งไว้ เหลือไว้แต่ประตูลูกกรงที่เป็นมุ้งลวด อีกด้านก็เปิดม่านหน้าต่างไว้ให้เห็นวิวด้านนอก หลังจากเล่นไปได้พักหนึ่ง เดียก็รู้สึกเพลียมาก แล้วเผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัว เขาฝันว่ามีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นแล้วเขาก็ลุกขึ้นไปรับ ปลายสายพูดกับเขาว่า ฮัลโหล ฮัลโหลพี่ หนูเอง จำได้ไหม ในตอนนั้นเขารู้ตัวทันทีว่าเขาเองนั้นฝันไป แต่ก็ไม่วายที่จะตอบกลับปลายสายไปว่าจำได้ พี่ หนูขึ้นมาได้ไหม ขึ้นมาเลย ขึ้นมาสิ หญิงสาวคนนั้นเดินเข้ามาในห้อง โดยที่เดียยืนรับอยู่ และพาไปนั่งที่โซฟาตัวใหญ่ในห้องโถง แทบไม่เชื่อสายตา เธอเป็นหญิงงามคนเดียวกันกับที่เคยอยู่ในรูปบนโกศเมื่อกลางวัน อย่างไรก็ตาม เมื่อได้เห็นตัวจริง ๆ เต็มตาและใกล้ชิดขนาดนี้ เดียยอมรับว่าเธอดูสวยยิ่งกว่าในรูป โดยเฉพาะผมยาวดำขลับที่กำลังโชยกลิ่นหอมอ่อนออกมา จนเดียแทบอยากเอาจมูกไปสูดดมใกล้ๆ แต่ความเป็นสุภาพบุรุษก็ยับยั้งเขาเอาไว้ก่อน พี่ ไปหรือยัง เธอถามเขาขึ้นมา ไปไหนเหรอ เขาตอบรับด้วยความสงสัย เข้าห้องในพี่ ไปสิ ไปไป เขาลุกขึ้นพร้อมกับดึงมือเธอพาเธอไปที่ห้องนอน แต่ก่อนที่จะไปนั้น เขาขอปิดคอมพิวเตอร์ก่อน เขาเดินกลับไปปิดคอมพิวเตอร์ แล้วเดินกลับมาหาเธอ เอ้ย เดี๋ยวพี่เดินไปหยิบน้ำก่อน มันเป็นเรื่องปกติของเดียที่ว่าที่หัวนอนของเขาจะต้องมีน้ำดื่มตั้งไว้ที่หัวเตียง เขาจับมือของเธอเพื่อจะพาเธอไปที่ห้องนอน ตอนนั้นเธอเดินตามหลังเขา แต่แล้วก็มีความคิดขึ้นมาว่า ควรจะเอาหนังสือไปด้วยไหม เออ เอาหนังสือไปอ่านด้วยไหม เดี๋ยวพี่เดินไปเอาหนังสือก่อน เขาถามออกมาโดยที่ไม่ได้หันหน้าไปมองคนที่เดินตามมาเลยสักนิด เมืองจะเข้านอนได้หรือยัง เขารู้สึกกลัวขึ้นมา สายตาเขาเหลือบไปเห็นที่ประตูห้อง เขาเห็นผู้ชายร่างใหญ่คนหนึ่ง ชายคนนั้นถามเขาขึ้นมาว่า หนุ่ม รู้จักเขาด้วยเหรอ เพื่อนผมจึงหันไปมองที่ประตู ยังไม่ทันได้จะตอบอะไรเลย จู่ๆ ก็มียายคนหนึ่งโผล่ออกมายืนอยู่ข้างๆผู้ชายคนนั้น แล้วยายก็พูดกับเขาว่า หนุ่ม ให้เขาออกไป อย่าให้เขาเข้ามา แต่ว่าเพื่อนผมก็ใจกล้ากล้ากลัวๆ แต่ก็ยังไม่ได้หันไปมองเธอที่เขาจูงมือมา ทันใดนั้นเอง ผู้หญิงคนนั้นก็ผลักเขาเข้าไปในห้องนอน เขาตกใจมากจึงรีบล็อกประตู แต่ด้วยความที่ล็อกลูกบิดเสีย เขาจึงทำได้แค่ใส่กลอนที่เป็นสายยูเท่านั้น เขาเอาตัวของเขาเองดันประตูไว้ เขารู้สึกเหนื่อยมาก จนสุดท้ายก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ความฝันนั้นทำเขาเหนื่อยมากจริง ๆ เขาจึงลุกขึ้นไปเพื่อไปหยิบน้ำดื่มที่ตู้เย็น ในความมืดของห้องนั้น เขาลุกขึ้นมาจากเตียง เดินไปที่ประตู มือกำลังจะปลดสายยู เอ้ย แต่เมื่อกี้เขาหลับอยู่ที่โซฟาข้างนอกนี่นา เขาจำได้เป็นอย่างดีว่าเขานอนหลับอยู่ที่โซฟา เขาแค่ฝันว่ามาที่ห้องนอน ใช่สิ เขานอนที่โซฟา ตอนนั้นมือหนึ่งของเขายังคงจับลูกบิดประตูไว้ แต่จู่ๆ ประตูก็เหมือนกับว่ามีแรงกระแทกจากข้างนอก แรงกระทุ้งนั้นรุนแรง คล้ายกับว่าพยายามจะเปิดประตูให้ได้ แต่ดันติดสายยูที่คล้องเอาไว้ จึงเปิดไม่ได้ เปิดได้หรือยังฮะ เปิดได้หรือยัง เสียงจากด้านนอกประตูตะโกนถามเขา เขามั่นใจแล้วว่าตอนนั้นเขาไม่ได้ฝัน เขากระโดดกลับไปยังเตียงนอน ห้องนอนของเขาเปิดม่านทิ้งไว้ เมื่อมองออกไป เขาเห็นยายแก่ๆคนนั้นนั่งอยู่ที่ตรงระเบียงแคบๆที่ไว้วางคอมเพรสเซอร์แอร์ อย่าเปิดนะ อย่าเปิดนะ นี่ไม่ใช่ความฝันอีกต่อไปแล้ว นี่คือโลกแห่งความเป็นจริง และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่กับเขา ซ้ายก็น่ากลัว ขวาก็ใช่ย่อย เขาจึงตัดสินใจที่จะอยู่กลางห้อง คลุมโปงจงสะเพลินหลับไป ฮะ 1 สัปดาห์ต่อมา ในตอนนั้นผมยังไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นกับเดีย วันนั้นผู้ผมนั่งเล่นกันอยู่ที่ชั้นหนึ่งของคอนโดกับเพื่อนๆอีก2 คน ป้าที่อยู่ชั้น 6 แกคนเป็นชอบร้องคาราโอเกะครับ แกสั่งทีวีใหม่มาส่งที่คอนโด แต่คนส่งของส่งให้แกได้แค่ที่ชั้นล่าง ผู้ผมเลยอาสาที่จะช่วยยกขึ้นไปให้ ทีวีที่แกสั่งมาใหญ่เกินไปที่จะขนเข้าไปในลิฟต์ ผู้ผมจึงต้องช่วยกันแบกขึ้นบันไดมาทีละชั้นจนถึงชั้น 6 พอเปิดประตูเข้าไปที่ห้องของป้า จู่ๆเดียก็ปล่อยทีวีของป้าตกลงมากระแทกที่เท้าของเขาจนเลือดนองพื้น ผมกับเพื่อนอีกคนก็งง จนสุดท้ายแล้วเราแหงหน้าขึ้นมามองก็เจอกับรูปผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในกรอบรูปสีชมพู ท่าทางของป้าแกดูโกรธไม่น้อย แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าอยู่ดีๆเกิดอะไรขึ้น ป้าเห็นเรามองรูปอยู่แบบนั้น ป้าแกจึงเล่าว่า ผู้หญิงในรูปนะเหรอ เขาเป็นน้องสาวป้าเอง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความบังเอิญหรืออย่างใด รูปผู้หญิงที่โกศศพคนนั้น เป็นรูปเดียวกันกับที่อยู่ในรูปที่ห้องป้า และเธอเป็นน้องสาวแท้ๆของป้าคนนี้ จะเอาสักใบไหมล่ะ ป้าถามพวกเดียว่าอยากได้รูปน้องสาวไหม เดียก็รีบปฏิเสธไป หลังจากเหตุการณ์นั้นเอง เดียจึงเริ่มเล่าเหตุการณ์ให้พวกเราฟัง เดียตัดสินใจที่จะย้ายออกจากคอนโดนั้น แต่ระหว่างที่หาที่อยู่ใหม่ เขาเลยตัดสินใจกลับไปอยู่บ้าน 3 วันให้หลังจาก
ที่เดียย้ายกลับบ้านไป แม่ของเดียก็โทรมาหาเพื่อนคนหนึ่งของผม และแจ้งข่าวว่าเดียตายแล้วนะ ทุกคนต่างไม่เชื่อความรู้สึกตัวเอง ว่าเดียตายแล้วจริงๆ เพราะพวกเราเพิ่งเห็นกันอยู่ไม่กี่วันนี้เอง ผมไปที่งานศพของเดีย ก็ได้มีโอกาสเจอกับเพื่อนของเดียที่ทำงานอยู่มูลนิธิ และเพื่อนคนนี้ก็เป็นคนไปเก็บศพของเดียเอง เพื่อน เดียมันตายน่าสงสารมากเลยนะ ผมทำไมอ่ะ มันตายยังไงเหรอ เพื่อน ก็ตอนมันตายอ่ะ ตามันเหลือก มือมันหงิก แต่ที่น่าแปลกก็คือ มันอมรูปผู้หญิงเอาไว้ แล้วก็อมเหรียญ5ใหญ่ เหรียญสมัยก่อนเอาไว้1เหรียญ ด้วยความที่สงสัย หลังจากงานศพของเดีย เราจึงติดต่อไปยังเพื่อนที่ทำงานมูลนิธิ เพื่อขอดูรูปที่เดียอมไว้ และแน่นอนครับ รูปใบนั้นมันเป็นรูปของเธอ รูปที่เราเห็นที่หน้าศพ รูปที่เราเห็นในกรอบรูปสีชมพูในห้องป้า เราติดต่อไปยังป้า บอกป้าว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น และเราขอดูรูปในห้องป้าหน่อยได้ไหม ป้ายืนยันกับเราว่า รูปใบนั้นยังอยู่ในกรอบดี แต่ก็อนุญาตให้พวกเราขึ้นไปดูได้ แต่เมื่อพวกเราและป้าไปดูที่กรอบรูปนั้น ก็พบว่าไม่มีรูปใบนั้นอยู่ในกรอบ รูปถูกดึงออกไป พวกเรามั่นใจว่าเดียไม่ใช่คนดึงรูปออกไปแน่ๆ เพราะตัวเดียเองก็ไม่ได้อยากได้รูปใบนั้นอยู่แล้ว เรื่องราวการตายของเดียนั้นเป็นข่าวออกหนังสือพิมพ์ ในคอลัมน์ประมาณว่าตายพิสดาร เพื่อนของผมอีกคนที่ได้ไปสำรวจโกศศพด้วยกันวันนั้น ก็ได้เสียชีวิตไปเช่นกัน ผมคิดว่าการตายของเขาคงไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้หญิงในรูปที่เขาเอานามบัตรไปวางไว้ เป็นไปไม่ได้แน่ที่เพื่อนของผมจะเอารูปและเหรียญยัดใส่ปากตัวเอง แล้วฆ่าตัวตาย คงเป็นเรื่องของผีมาเอาชีวิตไป ทางการแพทย์สรุปสาเหตุการตายว่า หัวใจวายเฉียบพลัน เรื่องนี้คนอื่นอาจจะไม่เชื่อ แต่มันเป็นเรื่องที่ผมและเพื่อนมองตากัน ก็เข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น